Happy birthday, Happy birthday,
Happy
Happy birthday to
มาสิเนี่ย
โอ้โหเจ้าภาพเอาใหม่เอาใหม่ร้องใหม่เอาใหม่พี่วัดจะไม่เข้ามาพี่วัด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 ได้พี่วัดได้เอาใหม่
อันนี้จุดเทียนผิดนะ เทียนต้อง55เล่มนะ
พี่วัดมาพี่วัดมาเอาใหม่ยังยังยัง
อย่าเพิ่งเป่า
เอาใหม่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
คุณสังวร
ให้พี่วัดจับพี่วัดจับ
อย่าเป่าเขาหน้าพี่วัดนะ ถ่ายรูป เปิดไฟ
กรรมการแล้วก็พนักงานแคท
ถืออันนี้ได้ไหมง่ายกว่า
มีความหวังกับประธานสหภาพคนนี้ ว่าจะสามารถที่จะสร้างผลงาน แล้วก็ความเชื่อมั่น และจะกระทำในสิ่งที่ จะช่วยกัน
Happy birthday เลยพี่หญิง
สร้างขวัญและกำลังใจ แล้วก็ ทำให้องค์กรแห่งนี้นั้น สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี สำหรับคนราศีมังกรนั้น ในนามของหมอลักษณ์คิดว่าน่าจะ
เฮ้ยเป่ารวมกัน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 มามายิงโผล่หน้ามา โอเค โอเค
เอาเลยนะ
เอาเลย
โอ้ย
ว้าว
แก่ไปอีกปีหนึ่ง
ไปเอาเทียนมาอีก53เล่ม
เดี๋ยวเพิ่งไปนี่ เดี๋ยวเอาเอกสารการไปแจก
เอาเทียนมาอีก53เล่ม
นี่นี่หน่อยพี่ส่งเบลให้สวัสดีครับ
Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. It's a special day for me too. 'Cause your beautiful heart was born on that day.
มามา
La la la.
เอาใหม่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 
ไม่มีทางเลย
ตัวสูง
ไหน
Coming.
เดี๋ยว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 
I'm so
ช่วยเป่ากันหน่อย
happy.